สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายที่รักและคิดถึงทุกผู้ทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานเช่นเคยครับผม สำหรับมื้อนี้พี่น้องครับผม นี่พ่อใหญ่ตุ่ยได้นี่มาพี่น้องครับผม นี่เด้อพี่น้องครับผม มื้อนี้พ่อใหญ่ตุ่ยจะมานำเสนอเมนูอาหารอีสานครับผม แบบง่ายๆ นั่นก็คือป่นกบพี่น้องครับผม ป่นกบสูตรโบราณโบราณง่ายๆ เฮ็ดกินเองครับผม เด้อพี่น้องครับผม ก่อนอื่น เดี๋ยวมาแนะนำเครื่องพี่น้องครับผม นี่เด้อพี่น้องครับผม พริกที่พ่อใหญ่ตุ่ยขั่วไว้ มีพริกหอมแดงกระเทียมรวมอยู่ในนี่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องครับผม แล้วก็สิมีน้ำปลาร้าต้มสุกเด้อพี่น้องครับผม น้ำปลา แล้วก็มีชูรสครับผม แล้วก็นี่พี่น้องครับผม พระเอกของเราในงานครับผม กบพี่น้องครับผม กบมันๆ พ่อใหญ่ตุ่ยได้ทำการต้มเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง ตอนนั้นพ่อใหญ่ตุ่ยต้มนั่นบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องครับผม เฮามาเอาล่วงลับตัดตอนเลย เอาไหมพี่น้องครับผม ลงมือทำกันเลยพี่น้องครับผม ก่อนอื่นเฮาสิเอาอันพริกอันนี้ลงครกตำก่อนเนาะพี่น้องครับผม ตำให้ละเอียด บ่ต้องละเอียดมากครับผม เพราะว่านั่นเฮาก็สิได้ เวลาเฮากินมันสิได้รับอรรถรสในการกินครับผม ยำถืกเนาะพี่น้องครับผม อ้าว ตำไปเรื่อยๆ พี่น้องครับผม จนกว่าเขาจะได้ที่ครับผม เป็นเนื้อเดียวกันระหว่างหอมกับกระเทียมกับพริกครับผม เป็นเนื้อเดียวกันเด้อพี่น้อง ง่ายๆ ง่ายๆ ครับผม สำหรับเมนูนี้ง่ายๆ ง่ายๆ สไตล์คนพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานเช่นเคยครับผม พี่น้องได้กับข้าวกับน้ำ กินข้าวกับหยังเนาะมื้อนี้พี่น้องครับผม มาเด้อ มาเด้อ มากินอันป่นกบนำพ่อใหญ่ตุ่ย อยู่หม่องบรรยากาศพี่น้องครับผม บรรยากาศเถียงนาน้อยที่เดิม เดี๋ยวพ่อใหญ่ตุ่ยอันตำพริกเรียบร้อยกันเด้อพี่น้องครับผม จั่งเบิ่งต่อไปอีก โอเคพี่น้องครับผม หลังจากที่เฮาตำได้มาพอประมาณเด้อพี่น้อง พ่อใหญ่ตุ่ยสิบ่ตำละเอียดเด้อพี่น้อง กะว่าให้เขา เวลาเฮากินนี่ได้ยำถืกพวกหอม พวกพริกเนาะพี่น้องครับผม ขั้นตอนต่อมา นำเอากบที่ว่าเฮาต้มเรียบร้อย สุกเรียบร้อยแล้ว เปื่อยๆ มาแกะเอากระดูกออกเด้อพี่น้องครับผม เอากระดูกออก นี่เด้อพี่น้อง ง่ายๆ ครับผม เมนูนี้นี่เฮ็ดง่ายมากครับผม เป็นอาหารพื้นบ้านเฮา อาหารอีสานครับผม อีกเมนูหนึ่งเด้อพี่น้องครับผม ได้รับความนิยมมาตลอดกาลพี่น้องครับผม แต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ดให้กินก็แบบนี้ล่ะพี่น้อง สมัยพ่อใหญ่ตุยเป็นเด็กน้อยเนี่ยแซ่บคักเด้ กบตัวใหญ่ๆพี่น้องครับผม ฝนตกมื้อคืนนี่พ่อใหญ่ตุยไปไต่มามื้อคืนพี่น้องครับผม ฝนตกแฮงแฮง ปีนี้ว่าเพิ่งมีมื้อคืนนี่แหละพี่น้องครับผม ที่ฝนตกแฮงมากๆเลยพี่น้องครับผม พ่อใหญ่ตุยบ่เฮ็ดหลายเด้พี่น้อง เอาแต่แค่พอกินอิ่มเนาะ บ่ได้เฮ็ดขายพี่น้องครับผม เฮ็ดกินซื่อๆ หาข้าวหาน้ำมากินนำพ่อใหญ่ตุยเด้อ ป่นกบพี่น้องครับผม แซ่บๆ แซ่บๆ นี่เฮาเอาเนื้อออก โอเคครับ เอาสองตัวเนาะพี่น้องครับผม สองตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวพ่อใหญ่ตุยเอาขอเวลาเอาเนื้อออกเรียบร้อยก่อนเด้อพี่น้อง เฮาจั่งสิได้มาทำการปรุงกันต่อไป เอาโอเคพี่น้องครับผม หลังจากที่พ่อใหญ่ตุยได้แกะเอาก้างเอาไอ้กระดูกเขาออกหมดแล้วพี่น้องครับผม เฮาก็ตำยั่วๆเลยพี่น้องครับผม ยั่วๆๆจักหน่อยหนึ่ง บ่ต้องเอาละเอียดมากครับผม เวลาเฮากินมันก็สิมีตอนเนื้อตอนหยังเนาะพี่น้องครับผม สิได้รับอรรถรสอย่างดี ในการกินเนาะพี่น้องครับผม หอมห่วยๆเลยพี่น้องเอ้ย โอเค เอาประมาณนี้พี่น้องครับผม เพราะว่าพ่อใหญ่ตุยบ่มักละเอียดมากครับผม เวลากินจั่งสิได้ดูน่ากินบ้างครับผม ทีนี้เฮาสิมาทำการปรุงกันเลยพี่น้องครับผม มีหยังเตี้ย นี่ครับผม ที่ขาดบ่ได้ครับผม น้ำต้มน้ำปลาร้าเนาะพี่น้องครับผม ใส่ไปจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง นี่ประมาณนี้ก่อน แล้วก็ตามไปด้วยน้ำปลาครับผม น้ำปลาแล้วก็ชูรสหน่อยหนึ่งพี่น้อง ผู้ใดกินก็ใส่ ผู้ใดบ่กินก็บ่ต้องใส่เด้อพี่น้องครับผม โอเค ประมาณนี้เด้อพี่น้องครับผม บ่มีหยังมากมายเด้อ เคียงป่นกบพี่น้องครับผม ป่นกบแบบโบราณ บ่มีหยังหลายขั้นตอนสลับซับซ้อนเนาะพี่น้องครับผม ประมาณนี้ง่ายๆ ยั่วยั่วยั่ว โอเค บัดนี้พี่น้องครับผม ประมาณนี้ เดี๋ยวพ่อใหญ่ตุ่ยซิมก่อนเด้อ นี่ เนื้อเน้นๆ แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ เดี๋ยวพ่อใหญ่ตุ่ยเทใส่ถ้วยพี่น้องเบิ่งก่อน บ่ต้องปรุงหยังอีกเลยพี่น้อง ลงโตเป๊ะเลย หาผักสดๆ มาแกล้มบัดนี้ รับรอง เมนูอีสานครับผม สิบ่ว่ากินกับข้าวสวยๆ ร้อนๆ เนาะ เป็นข้าวเจ้าแล้วก็เป็นข้าวเหนียว ทานได้หมดครับผม เข้ากันหมดเด้ครับผม สำหรับเมนูนี้เด้อพี่น้องครับผม นี่ครับผม หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้เด้อพี่น้องครับผม นี่คือเมนูป่นกบสูตรโบราณพี่น้องครับผม นี่แหละครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เด้อพี่น้องครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานแหน่เด้อพี่น้องครับผม คลิปหน้าสิมีหยังมาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องเบิ่งกะจั่งค่อยจะติดตามเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องครับผม ก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกผู้ทุกคนผู้ที่สิมารับชมจนตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปเนาะพี่น้องครับผม ท้ายนี้พ่อใหญ่ตุ่ยลาพี่ลาน้องไปก่อน ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องครับผม สวัสดีครับ